วันนี้เรามา ที่ไหนครับคุณตุ๊ก
ผมมาเล่นงานแต่งครับผมประชานุเคราะห์
งานแต่งประชานุเคราะห์นะ
ครับผมตอนนี้ผมกำลังซัดข้าวอย่างไม่เกรงใจใคร
ช่วงนี้เป็นช่วงเบรกใช่ไหมฮะ
มาซัดก่อนเลยแล้วเราค่อยถ่ายกัน
โอเค ดูกับข้าวโหน่ากินทุกเมนูเลยครับ
นี่ครับมีดากไก่
สุดยอด
ดากไก่
ไหนฮะ
ดากไก่
โอ้โหดากไก่นะฮะ คุณนุ้ดูแล้วได้หิวมากนะคุณนุ้เนี่ย
หิวแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
วันนี้มีสาวสวยมาหนึ่งคน
ไม่ใครอ่ะ เจ้นอ่ะ
โอเค กินข้าวก่อนเดี๋ยวไม่ทันเขา
วันนี้ถือว่าภารกิจเราสำเร็จ ไปด้วยดีนะครับ
อันนี้หลังจากที่เราทำภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อย
ตอนนี้ผม
เราก็กลับมาฉลองพร้อมกับเปิดเพลงลาตินฟัง
โอ้ยเยี่ยมเลย
โอ้โหลาตินตรงไหนวะเนี่ย
มาแนะนำตัวก่อนเนี่ย คุณคือ
ผมคือ
ไบรอันโอคอนเนอร์
ไบรอันโอคอนเนอร์ นี่ฮาน
ผมฮะ
นี่037ของค่ำคืนนี้ครับ
จะบอกว่าถ้าผมซิ่งเนี่ยผมต้องมีอะไรที่มันจูงใจมากกว่าการแข่งแค่ชัยชนะอย่างเดียว
มันไหมเล่า
เพลงลาตินนะมันต้องมี
วันนี้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ใช่ครับ
วันนี้เสีย
วิน
วิน
แวนวิน
ครับผม
วันนี้เป็นไงสายเบสขาด
โอ้ยคุณดูคล้ายๆวินนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ใครฟังนิสัย
โอ้
หมดไป 1,200พรุ่งนี้ผมต้องไปถอยน้ำมันใหม่
ผมคิดแล้ว ใจร้อนแบบชอบ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็ต้องใช้อันใหม่อะนะ
โอเคโอเค
ใช้ประมาณ3 เดือนก็ต้องเก็บเข้ากุ ครับผม
โอเค ส่วนคุณนุก็ ไป dancing แล้ว กับมัสเกเทีย สำหรับวันนี้ เราจบทริปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
คุณตุ๊ก
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทีมเราที่ วันนี้ทำ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ถูกต้องครับผม
โอกาสหน้าเราจะหางานดีๆเงินเยอะๆอย่างนี้มาฝากกันอีก
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ก็ เก็บไว้ในที่ร่ม
แล้วต้องเทเบียร์แบบให้มันสวยๆ